V-GUST แบรนด์ snack เพื่อสุขภาพน้องใหม่ เปิดตัว ผักอบกรอบผสมไข่ผำ รายแรกของโลก ไข่ผำเป็น superfood โปรตีนสูง 40% อุดมด้วยวิตามินและแร่ธาตุครบถ้วน ใช้เทคโนโลยีอบแทนทอด ไม่ใส่น้ำมัน ผงชูรส ไม่มีคอเลสเตอรอล มี 3 รสชาติได้แก่รสดั้งเดิม My Chili และยำไก่แซ่บทีมผู้บริหารเผยวิสัยทัศน์การพัฒนาเพื่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ตั้งเป้าเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของคนไทยให้สุขภาพดีขึ้น จีน่า The Face ร่วมชิมและชมว่าอร่อย กรอบและได้ประโยชน์จากธรรมชาติ จำหน่ายแล้วในร้านค้าชั้นนำและช่องทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์ม
เดิมทีเนี่ย ปกติเนี่ยเราไปเที่ยวงานไทเซกใช่ไหมคะ แล้วเราก็ที่แรกเลยอ่ะเราซื้อ แบรนด์อื่นมานะคะ แล้วก็มาพัฒนาเป็นแบรนด์วิกัสค่ะ เดิมทีอ่ะเราทำเป็นชาเขียวอบกรอบ จากชาเขียวอบกรอบตัวเนี้ยทำให้เราพัฒนาไปเรื่อยๆ จนเราเป็นคนชอบผักอยู่เป็นเดิมพันอยู่แล้ว เราจึงมีความคิดที่ว่าหาผักตัวไหนก็ได้ จากผักที่เราทานเนี่ยมาเป็นขนมทานเล่นที่ดีต่อสุขภาพเผอิญตอนนั้นเนี่ยเทรนมาใหม่ก็คือไอ้ไข่ผำซึ่งมีประโยชน์มาก เราก็เลยมาคิดว่าทำยังไงก็ได้ให้ไข่ผำตัวเนี้ยเป็นของขนมกินเล่นที่เข้าได้ทุกกลุ่มทุกวัย ต่อจากนั้นเองมันเป็นแรงบันดาลใจที่ว่าทำยังไงก็ได้ให้ไข่ผำเนี่ย ทำให้เป็นขนมที่อร่อยทานแล้วไม่เบื่อ และดีต่อสุขภาพ เราก็ได้คิดค้นพัฒนามาเรื่อยๆ จนได้มาเป็นผักอบกรอบผสมไข่ผำซึ่งปัจจุบันนี้เราทำได้สำเร็จแล้วมี 3 รสชาติ มีรส original แล้วก็รสยำไก่แซ่บรส My Chili ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยของเราเนี่ยตัวนี้สำเร็จมาประมาณเดือนพฤษภาคม ซึ่งเราได้ไปออกงานที่ไทเฟกซึ่งได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีค่ะ ทีนี้เราก็ต้องอาศัยพี่ๆสื่อมวลชนที่ สร้างการรับรู้ให้ทั่วไปได้รับรู้ว่าไข่ผำเนี่ยเป็นมากกว่าพืชน้ำซึ่งสามารถทำประโยชน์อีกมากมาย ซึ่ง นอกจากทำเป็นขนมแล้วเนี่ยตัวไข่ผำเนี่ย เราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ จะไม่หยุดหย่อนแค่นี้ค่ะ คือ 5 ปีเนี่ยเราเริ่มจากตัวชาเขียวอบกรอบนะคะ เริ่มจากชาเขียวอบกรอบก่อน แล้วเราก็พัฒนามาเรื่อยๆ จนมาถึงปัจจุบันนี้มาเป็นไข่ผำอบกรอบค่ะ ค่ะ เป็นรายแรกของโลกค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยขนมที่ทำออกมาเนี่ยจะผ่านการทอด แต่ของเราเนี่ยไม่ผ่านการทอด เราใช้วิธีกระบวนการอบ กระบวนการอบเนี่ยจะยากมาก คือเราใช้วิธีนี้เพื่อดีต่อสุขภาพ แล้วทานแล้วไม่รู้สึกผิดต่อร่างกาย ทานได้เรื่อยๆค่ะ ค่ะ วันนี้ชวนจีน่ามาเพื่อมาลองชิมว่าไข่ผำของเราเนี่ยที่ทำออกมาแล้วมาเป็นสินค้าสำเร็จรูปตอบโจทย์กับลูกค้าหรือไม่หรือว่ามีข้อบกพร่อง ลดด้วยเรื่องรสชาติความกรอบความอร่อยว่าถูกใจไหมถ้าสำหรับจีน่าชิมแล้วเนี่ยถ้าจีน่าบอกโอเคก็แสดงว่าไข่ผำของเราเนี่ยก็สามารถออกตลาดได้จึงเชิญจีน่ามาเชิญชวนทุกคนให้รู้ว่าผักอบกรอบผสมไข่ผำเนี่ยอร่อยประมาณไหนคะ
อร่อยจริงค่ะ คือมาถึงแล้วจีน่าขอลองชิมก่อนเลยทุกรสชาติเลยค่ะ แล้วก็ คือปกติกินไข่ผำอยู่แล้ว แต่ยังไม่เคยกินไข่ผำที่ผ่านการอบกรอบ ซึ่งจีน่าเป็นคนติดขนมมากๆ แล้วก็พยายามหาขนมอะไรที่มันแบบว่า เกี่ยวกับสุขภาพด้วยกินแล้วมันไม่รู้สึกผิด ไม่รู้สึกผิดต่อพุง <laughs> ไม่รู้สึกผิดต่อหุ่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพ พอชิมแล้วก็คือชอบมากจีน่าชอบรส original สุด แล้วก็ลองมาเป็นรสยำไก่แซ่บซึ่งเราเมื่อกี้จีน่าได้เข้าไปดูในโรงงานมาด้วยค่ะ ก็ได้ เห็นว่ากระบวนการทำความสะอาดของโรงงานเป็นยังไง คือทุกอย่างแบบดีเยี่ยมเลยจีน่าให้ผ่านเลย แล้วก็ได้ลองทำด้วยค่ะ เมื่อกี้ก็แอบเละไปนิดหน่อย <laughs> ต้องขออภัยมาณที่นี้
ไม่เป็นไร
แอบผิดพลาดไป2ถุงใส่ลมเยอะเกิน
ไม่เป็นไร
ป่องเลยน้องป่อง
ระยะเวลาที่5 ปีที่ลงทุนเนี่ยนะฮะ มันก็ลงลองผิดลองถูกมา ก็หมดไปร่วม20 กว่าล้าน27 ล้าน เยอะมากแต่เราก็ไม่เสียดายนะฮะณมาถึงวันนี้แล้วเราภูมิใจในสิ่งที่เราทำ
ตอนนี้ก็แผนการตลาดเราก็ ส่วนใหญ่เราแล้วก็ตอนนี้คือเราจะเล็งกลุ่มเป้าหมายทั้ง modern trade ก็ดีแล้วก็สื่อออนไลน์ก็ดีทั้งในแพลตฟอร์มก็ดีครับคือเราพยายามจะขยายตลาดเราด้วยตอนนี้ครับเพราะว่า ผลของการผลิตเนี่ยเราที่แรกอ่ะการผลิตเราอ่ะมันยังไม่ค่อย success เท่าไหร่ มันเพิ่งมา success ช่วง2 ปีสุดท้ายนะครับที่แบบจะตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าว่ากำลังการผลิตเราเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับ
อุ้ยจริง
ทั่วไปครับ ใช่ครับไม่จำเป็น
โอ้จริงๆว่า ได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็ได้ทั้งหมดเลยใครจะกินแซ่บก็มีเลือกแบบรสให้เลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ ทานได้ครับทานได้
ได้
เรื่องนี้ต้องคุยกับคุณเล็กดีกว่า
<laughs>
คุณเล็กเขาคล่องกว่าเยอะเรื่องของช่องทางจัดจำหน่าย
ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์นี้นะคะ เชื่อที่ว่ามันเป็น นวัตกรรมใหม่นะคะอยากให้ทุกคนได้ลองชิมดูว่าไข่ผำเนี่ยมันสามารถให้คุณประโยชน์ได้และพร้อมทั้งความอร่อยดีต่อสุขภาพนะคะค่ะแล้วได้ขอฝากทุกช่องทางค่ะทั้งออนไลน์ออฟไลน์ค่ะและสื่อทุกช่องนะคะช่วยโปรโมทด้วยค่ะเพราะว่าเราเป็นน้องใหม่นะคะเพิ่งเติบโต อยากให้ช่วยผลักดันให้แบรนด์ V-GUST เนี่ยเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปในประเทศและต่อไปคิดว่าต่างประเทศก็น่าจะรับรู้ในแบรนด์ V-GUST ของเราค่ะขอขอบคุณค่ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ฝากติดตามทั้งตัวนี้แล้วก็รสชาติใหม่ๆของเขาไว้ด้วยนะจีน่ารับประกันเลยว่าคนรักสุขภาพหรือว่าคนที่ติดขนมนะ เปลี่ยนมาทานอันนี้แล้วแบบจากที่ใครไม่เคยทานไข่ผำหรือว่าใครที่ไม่ชอบไข่ผำอยากให้ลองจริงๆ แล้วจะ love เลยเหมือนจีน่าค่ะ
ค่ะ